สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาบอกเกี่ยวกับเรื่องเงินดิจิตอล Wallet นะคะทุกคนดิจิตอล Wallet กลุ่มที่จะได้เป็นกลุ่มแรกนะคะในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้นะคะคือกลุ่มคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะหรือบัตรคนจนนะคะแล้วก็กลุ่มผู้พิการและผู้พิการนั้นต้องมีบัตรผู้พิการด้วยนะคะถ้าไม่มีบัตรผู้พิการก็ยังไม่ได้นะคะในเฟสแรกอ่าและอีกกลุ่มนะคะก็เป็นกลุ่มผู้สูงอายุนะคะที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะต้องย้ำว่าที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะถ้าเป็นผู้สูงอายุแล้วไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะหรือบัตรคนจนก็ยังไม่ได้นะคะและจะต้องผูกนะคะพร้อมเพย์นะคะพร้อมเพย์ก็ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนนะคะบัตรประชาชนเท่านั้นนะคะขอย้ำว่าบัตรประชาชนเท่านั้นไม่ใช่หมายเลขโทรศัพท์นะคะและก็ธนาคารอะไรก็ได้นะคะทุกคนและขอบอกว่าพร้อมเพย์นั้นถ้าผูกกับหมายเลขโทรศัพท์ไม่ได้นะคะเพราะว่าเบอร์โทรศัพท์ของเราเนี่ยทางรัฐเขาไม่รู้หรอกว่าเราใช้เบอร์อะไรและเราก็เปลี่ยนเบอร์ออกบ่อยๆอย่างเงี้ยก็คือเบอร์มันไม่แน่นอนนะคะไม่เหมือนกับเลขบัตรประชาชนนะคะกลุ่มแรกที่จะได้นะคะทุกคนวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้นะคะทางรัฐก็จะโอนเงินสดมาให้นะคะทุกคนสามารถที่จะกดเงินสดออกมาใช้อะไรก็ได้ได้เลยนะคะวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนเป็นต้นไปนะคะถามว่าแล้วเขาจะโอนให้เราอย่างไรเขาก็จะโอนให้เราเหมือนที่เราได้รับเงินเดือนเงินของอะไรผู้พิการนะคะทุกคนเราได้รับเงินผู้พิการทางไหนทุกๆเดือนน่ะทางรัฐก็จะโอนมาทางนั้นแหละค่ะวันที่ ยี่สิบห้า วันแรกของการโอนนะคะทางรัฐก็จะโอนให้กับผู้ที่มีหมายเลขบัตรประชาชนที่ลงท้ายด้วยเลขศูนย์นะคะในวันที่ ยี่สิบห้า ค่ะส่วนวันที่ ยี่สิบหก นะคะโอนให้กับคนที่มีเลขบัตรประชาชนที่ลงท้ายด้วย หนึ่ง สอง และก็ สาม ค่ะวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะทางรัฐก็จะโอนให้กับคนที่มีหมายเลขบัตรประชาชนที่ลงท้ายด้วย สี่ ห้า หก และก็ เจ็ด ค่ะและวันที่ สามสิบ นะคะทางรัฐก็จะโอนให้กับคนที่มีหมายเลขบัตรประชาชนที่ลงท้ายด้วย แปด และก็ เก้า ค่ะและจะโอนผ่านพร้อมเพย์นะคะพร้อมเพย์ที่เราผูกเป็นบัตรประชาชนนะคะไม่ใช่หมายเลขโทรศัพท์อันนี้ต้องย้ำกันบ่อยๆเลยนะคะทุกคนบางคนจะเข้าใจผิดนะคะคิดว่าเป็นหมายเลขโทรศัพท์ก็ได้ไม่ใช่นะคะต้องหมายเลขบัตรประชาชนนะคะและต้องไปผูกพร้อมเพย์กับธนาคารอะไรก็ได้นะคะและก็สามารถกดเป็นเงินสดที่เราจะไปซื้ออะไรก็ได้ค่ะ สำหรับคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และก็คนที่มีบัตรคนพิการแล้ว แต่ว่าถามว่าเราไปลงทะเบียนทางรัฐไว้แล้วล่ะ เราจะทำอย่างไรไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าทางรัฐเขาจะไปกรองเราอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคน ส่วนกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มคนที่ได้ลงทะเบียนของทางรัฐไว้ ก็คือใช้โทรศัพท์ลงทะเบียนของแอปทางรัฐไว้นั่นเองนะคะ กลุ่มนี้นะคะมีลุ้นนะคะมีลุ้นค่ะ ทางรัฐเขาได้เลื่อนการประกาศผลนะคะ จากวันที่ ยี่สิบสอง กันยา จริงๆแล้ววันที่ ยี่สิบสอง กันยาเนี่ยเขาจะประกาศแล้วว่าคนไหนที่ลงทะเบียนไปแล้วผ่านหรือไม่ผ่านนะคะ แต่ว่าทางรัฐขอเลื่อนออกไปก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะยังไม่รู้นะคะว่าที่ลงทะเบียนไปนั้นใครได้หรือไม่ได้ค่ะ แต่ที่เขาเลื่อนออกไปก็เพราะว่าเอ่อเนื่องจากกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยก็คือผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ กับผู้ที่มีบัตรผู้พิการนะคะ ก็เขาก็ไปลงทะเบียนทางรัฐไว้เหมือนกันนะคะ นั้นก็ต้องมากรองเอาออกอีกทีค่ะ และจะต้องคัดกรองนะคะ ผู้ที่มีรายได้ปีละนะคะ แปด แปดแสนสี่หมื่นนะคะ หรือคนที่มีเงินฝากนะคะมากกว่า ห้าแสนนะคะ อันนี้ก็ต้องตัดออกไปเช่นกันค่ะ และกลุ่มที่สองนี้นะคะ
และ
ก็อาจจะไม่ทันในปี หกเจ็ด นี้นะคะ ต้องลุ้นกันต่อไปนะคะจะไม่ได้เป็นเงินสดนะคะ
อาจ
หรืออย่างไรเนี่ย อันนี้ก็ต้องไปลุ้นกันต่อค่ะและบางคนสงสัยนะคะว่าแอปทางรัฐทำไมเข้าวันนี้มันไม่เหมือนวันแรกที่เราเข้าก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะตอนนี้ทางรัฐเขากำลังปรับปรุงแอปอยู่ค่ะ และกลุ่มที่สามนะคะ คือคนที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือนะคะ แล้วก็เป็นผู้สูงอายุนะคะ เป็นผู้สูงอายุที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ อันนี้ต้องย้ำเลยนะคะ ที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ หรือบัตรคนจนนะคะ และผู้พิการที่ไม่มีบัตรผู้พิการค่ะ และคนธรรมดาทั่วทั่วไปพวกนี้คือกลุ่มที่สามนะคะ กลุ่มนี้นะคะคราวแรกทางรัฐให้ลงทะเบียนวันที่ สิบหก กันยา แต่ตอนนี้เลื่อนออกไปก่อนค่ะ เพื่อทางรัฐเขาจะรอดูก่อนว่าเฟสแรกนะคะ ที่เขาแจกไปน่ะมันเป็นอย่างไรบ้างนะคะ และก็กลุ่มที่สองนะคะ ที่ลงทะเบียนไว้จะเป็นอย่างไรกันนะคะ แต่ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าทางรัฐบอกว่าจะมีการลงทะเบียนอีกครั้งนะแน่นอน แต่ว่าประมาณสัก สามสี่ สัปดาห์หลังจากวันที่ สิบหก กันยานะคะ และกลุ่มที่สามที่ไม่มีโทรศัพท์นี้นะคะ ให้ทุกคนนะคะไปลงทะเบียนที่ธนาคารนะคะก็มีธนาคารออมสิน ธนาคารธกสนะคะ แล้วก็ธนาคารธอสนะคะสาขาไหนก็ได้ที่ใกล้บ้านเรานะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนี้นะคะ ทุกคนก็ต้องรอตามข่าวนะคะ ฟังข่าวอีกทีนะคะ ว่าเขาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไงกันบ้างคะทุกคน
เป็น
คิดว่าคงจะเข้าใจกันเนาะเรื่องจะแจกเงินดิจิตอลทางของทางรัฐบาลเนี่ยนะคะ โอเค ถ้าเกิดว่าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะรบกวนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าของเราต่อๆไปด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ